สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาไปดูแอป shopgenix ของเรานะคะ ว่าติดอันดับที่เท่าไหร่ในแอป Play Store นะคะ เข้าที่ Google เลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วกดที่นี่นะคะ Play Store นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามากดที่แอปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนหานะ เลื่อนหาให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ Category นะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปหาตรงที่คำว่า Shopping นะคะ เพราะว่าแอป shopgenix ของเราอยู่ในหมวดหมู่ของ Shopping นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เรากดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ เราก็มา กดตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ตรงนี้นะ กดเลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าแอปอันดับหนึ่งคืออะไรคะ Shopee เนาะ อันดับสอง Lazada อันดับสาม Shein นะคะ อันดับสี่ เจ ดี Central นะคะ อันดับห้า Dishop อันดับหก Central อันดับเจ็ด Uniqlo นะคะ ของเราอยู่อันดับไหนคะ อยู่อันดับแปดนะคะ ของเราติด top สิบ นะคะ ของเราติด top สิบ ซึ่งถ้าแอปเราเป็นแอปหลอกลวงเนี่ย มันจะไม่สามารถดาวน์โหลดใน App Store หรือ Play Store ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปเรามั่นใจได้เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าแอปเราถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ แอปของเราติด top สิบ นะคะ ชนะแอปอะไรคะ ชนะแอป เจ เอ็น ที Shopback Tesco Lotus นะคะ Watsons นะคะ Convi นะคะ เราชนะแอปเหล่านี้ดังๆเหล่านี้เห็นไหมคะ ซึ่งเขาเกิดก่อนเรานะคะ แต่เราชนะแอปเหล่านี้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะว่า และสามารถพูดได้เต็มปากเลยค่ะนะคะว่าแอปเราถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และมันเป็นแอปที่สุดยอดมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ